ORA Big Cat Compact SUV ไฟฟ้าคันใหม่ ขวัญใจของแม่บ้าน สวัสดีครับพี่น้องชาว Easy Car วันนี้ก็อยู่กับช่อง Easy Car เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมรถ SUV ไฟฟ้าของค่าย ORA นะครับ ที่เหมาะมากกับแม่บ้านยุคนี้ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ขอคนละ1ไลค์และ 1 ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นรถไฟฟ้าของค่าย Great Wall Motor นะครับในนามของ ORA ซึ่งที่เปิดตัวในบ้านเราและวิ่งอยู่ในถนนท้องบ้านเราที่เคยเห็นกันก็คือ ORA Good Cat วันนี้แอดก็เลยพาไปดูทาสแมวคันใหม่นะครับ นั่นก็คือ ORA Big Cat SUV ไฟฟ้าคันใหม่ของค่าย ซึ่งดีไซน์ก็ต้องบอกว่าคล้ายกับ ORA Good Cat นะครับ แต่เป็น ORA Good Cat สไตล์ยกสูง ที่ดีไซน์ทรงสปอร์ตมากขึ้นด้วยสีส้มตัดกับสีเทา ซึ่งรถไฟฟ้า ORA Big Cat คันนี้นะครับ หรือเจ้าแมวยักษ์ไฟฟ้าคันนี้ก็จะเป็นคู่แข่งโดยตรงนะครับกับ MG ZS EV โดยที่ดีไซน์ด้านหน้านะครับเป็นดีไซน์กระจังหน้าแบบปิด ตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้ายุคใหม่นะครับผม โดยที่ไฟหน้าได้เปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับเป็นแบบตาเหี่ยว ไม่ใช่แบบกลมโตเหมือนเดิมเหมือนที่เป็น ORA Good Cat ทั่วไป โดยที่กันชนด้านล่างนะครับทำเป็นสีเทาดูหนาเพิ่มขึ้นเพื่อดีไซน์ที่สปอร์ตมากขึ้น ซึ่งแอดดูแล้วเห็นข้างหน้าครั้งแรกนึกว่าเป็น Ford Mustang Mach-E รถไฟฟ้าของค่าย Ford นะครับช่างดูคล้ายกันซะเหลือเกิน โดยที่เจ้าแมวยักษ์คันนี้นะครับจะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน4ล้อ โดยที่ห้องโดยสารภายในถูกดีไซน์ออกแบบมาให้ใช้วัสดุปูนุ่มเกือบทั้งหมด ตกแต่ง texture ด้วยสี Piano Black นะครับเพื่อเพิ่มความหรูหรา มาพร้อมกับหน้าจอ LED ขนาดใหญ่นะครับ มาพร้อมกับมาตรวัดความเร็วที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู จากข้อมูลที่เห็นในงานเปิดตัวเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ที่ผ่านมานี่นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นเบรกมือไฟฟ้า และก็มี auto brake hold มาให้เบาะเป็นเบาะแดงดำแล้วก็ยังมีแอร์ตอนหลังให้อีกด้วย ส่วนในด้านขุมพลังนะครับ ยังไม่ได้เปิดข้อมูลสเปคที่แบบชัดเจนนะครับ มีแค่แจ้งบอกว่าเป็นมอเตอร์คู่นะครับขับเคลื่อน4ล้อ ใช้แพลตฟอร์มเดียวกับระบบไฮบริดของ Great Wall Raimon นะครับ ซึ่งทาง Great Wall Motor เนี่ยก็จะใช้แพลตฟอร์ม Raimon เนี่ยเกือบทั้งหมดของรถ SUV ก็ถือว่าเหมาะมากนะครับกับรถของแม่บ้านที่จะใช้ในการขับขี่และก็ใช้ในชีวิตประจำวัน ต้องบอกว่ารถคันนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับระบบขับขี่อัจฉริยะ Coffee Intelligence ที่มาพร้อมกับความปลอดภัยความสะดวกสบาย และครอบคลุมการเดินทางของผู้หญิง ด้านในก็ออกแบบมาอย่างหรูหราและก็พรีเมียมสำหรับผู้หญิงโดยตรง ต้องบอกว่ารถไฟฟ้าแบรนด์ ORA เนี่ยเป็นรถแบรนด์ไฟฟ้าที่ผู้หญิงชื่นชอบมากที่สุดในโลกนะครับ โดยที่ทาง Great Wall คาดหวังว่าแบรนด์ ORA เนี่ยจะเป็นแบรนด์รถยนต์ที่มูลค่าสูงนะครับ และก็เป็นรถยนต์แบรนด์ไฟฟ้าที่ดีที่สุดในโลกด้วย นั่นก็คือเป้าหมายของทาง Great Wall Motor นะครับ แต่จะทำได้ไหมเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ และไฟฟ้า ORA จะใส่ระบบอัจฉริยะเข้ามาใช้ในการขับเคลื่อนทุกรุ่นนับจากนี้ไป สำหรับตลาดในบ้านเรานะครับ ก็อาจจะต้องรออีกนิดนึงนะครับ เพราะตอนนี้ทาง Great Wall Motor กำลังปล่อย Product ออกมาทีละตัวทีละตัวอยู่นะครับ ซึ่งว่าภายในปี 2 ปีนี้อาจจะได้เห็นความชัดเจนของโมเดลของทาง Great Wall Motor แน่นอน ตามกลยุทธ์ XEV Leader ผู้นำการตลาดรถไฟฟ้าในประเทศไทย ซึ่งทาง Great Wall ก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแซง MG ให้ได้ ส่วนถ้ามีข้อมูลขุมพลังและก็ระยะทางที่ปล่อยออกมานะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ หากพี่น้องชาว Easy Car คนไหนชอบข่าวสารยานยนต์รักโลกไฟฟ้าแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ